สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับร้านบอนชอนนะครับกับเมนูนะครับหมูทอดเกาหลีเจ้าเก่านั่นเองนะครับเป็นเมนูนะครับที่ออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วนั่นเอง เป็นหมูทอดแบบแนวทงคัตสึนะครับเวลาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมากับกิมจิสดแบบนี้ครับ อันนี้นะครับเป็นชุดหมูทอดทงคัตสึนะครับสไตล์เกาหลีตัวแป้งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแป้งกรอบๆที่มีรสหวานเผ็ดนะครับคล้ายๆกับแป้งที่เคลือบไก่มานะครับแล้วก็จะมีกิมจิสดแล้วก็มีซอส garlic รวมถึงมัสตาร์ดด้วยนะครับกิมจิสดเนี่ยตรงจุดเด่นก็คือผักตัวผักมันจะกรอบนะครับแล้วก็จะมีความหวานมีความเผ็ดมีความเค็มนิดๆนะครับเปรี้ยวหน่อยๆนะครับทานคู่กับหมูทอดเนี่ยดีเลยตัวหมูทอดเนี่ยชิ้นหนานะครับไม่ได้ฉ่ำมากแต่ว่าเนื้อก็นุ่มนะครับไม่เหนียวเลยนะครับทานคู่กับซุป เต้าหู้นะครับหรือซุนดูบูเนี่ยรสชาติเข้ากันมากตัวซุปเนี่ยมีความเข้มข้นมีความเปรี้ยวเค็มของกิมจินะครับทานคู่กับ เต้าหู้ไข่เนี่ยรสชาติดีนะเวลาทานคู่กับเครื่องเคียงต่างๆเนี่ยรสชาติมันจะอัพขึ้นมาเลยครับส่วนนี้เป็นหมูผัดซอสเผ็ดนะซึ่งเราสามารถให้เขามาผัดที่โต๊ะก็ได้ หรือว่าจะให้ผัดจากในครัวมาก็ได้ อันนี้ผมเลือกสั่งให้ผัดจากในครัวมานะครับเพราะมันจะไม่กระเด็นปกติถ้าเป็นซอสอย่างเงี้ยมันจะกระเด็นครับเวลาที่ ผัดนะที่โต๊ะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับรสชาติเนี่ยเป็นผงนัวชีสนะรสชาติก็กรอบดีนะทอดออกมาได้ดีนะครับไม่อมน้ำมันเลยเวลาทานรวมๆกับพวกหมูทอดหรือว่าพวกอาหารเกาหลีต่างๆนะครับก็เข้ากันได้ดีนะครับเป็นอีกเมนูนะครับที่แนะนำเลยสำหรับร้านบอนชอนนะครับหมูทอดเกาหลีเจ้าเก่านะครับตัวแป้งที่เคลือบมาที่ผมชอบนะมันคล้ายๆกับตัวไก่ทอดนะครับมีความหวานมีความเผ็ดนะครับรสชาติจัดจ้านนะตัวหมูข้างในก็นุ่มอร่อยดีครับกรอบนอกนุ่มใน